สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความสุขเล็กๆน้อยๆ การสร้างความสุขเล็กๆ เพราะความสุขเล็กๆจะนำพาไปสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่เสมอ นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการให้เกียรติตัวเอง การเคารพในตัวเอง คือยังไง การเคารพตัวเองก็คือ ก็คือ ทำในสิ่งที่เรา ตั้งใจจริง สิ่งที่เราอยากได้และปรารถนาจริงๆ แล้วก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความดีงามและความถูกต้องด้วยนะคะ ไม่ใช่ตามใจตัวเองในที่นี้หมายถึงคุณจะทำในสิ่งที่ผิด และก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น อันนั้นไม่ใช่นะคะ มันจะผิดหลักของเรานะคะ ก็คือทำในสิ่งที่ที่ดีที่เหมาะสม ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนอื่น ก็คือ การให้ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการและปรารถนาจริงๆ และก็กล้าที่จะปฏิเสธ ในสิ่งที่เราไม่ชอบ ไม่ต้องการ ไม่ปรารถนา อ่า จะยกตัวอย่างอย่างเช่น วันนี้ เพื่อนเก่ากลับจากต่างจังหวัด โทรมาว่า อ้า ไม่ได้กลับบ้านนานแล้ว วันนี้ขอนัดทานข้าวเย็นนะคะ รวมเพื่อนเก่า สิบคน ยี่สิบคน หรือกี่คนก็ว่ากันไป โดย โดยแบบโทรมาแล้วนัดวันนี้เลย ทั้งทั้งที่วันนี้ เราอะ ทำงานเหนื่อยมากๆ เรารู้สึกว่าเราอยากพักผ่อน วันนี้อยาก อยากให้เวลาตัวเอง อยากกลับบ้าน อาบน้ำ เอนหลัง พักผ่อน เล่นกับลูก อยากนั่งสมาธิให้ได้นานขึ้น นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจไว้ เพราะฉะนั้น เราไม่อยากไปทานข้าวกับเพื่อนเก่า อาจจะด้วยความที่หนึ่งคือเหนื่อย ไม่ได้ความ ไม่ใช่ความตั้งใจตั้งแต่แรก สองก็คือไม่รู้สึกว่ามันเป็นการสนุกเลย เพราะเวลาไปอาจจะมีการกินการดื่มในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบ ไม่ชอบ เราไม่ชอบแบบนั้น เราต้องกล้าปฏิเสธนะทุกคน คือกล้าไปเลย ปฏิเสธไปเลย ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ไม่ไปก็คือไม่ไป คุณจะให้เหตุผลอะไรก็ตาม แต่คือไม่ไป ก็คือปฏิเสธนั่นเอง ไม่ต้องกังวลใดๆว่า เอ้เพื่อนจะคิดยังไง เพื่อนจะโกรธไหม เพื่อนจะคบไหม เอาเถอะ คือต่อให้ถ้าโกรธก็ ถ้าจะโกรธด้วยเรื่องแค่นี้ ก็ให้เขาโกรธไปเลย ถ้าเขาจะไม่คบเรา ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องคบเขาแค่นั้นเอง ก็คือไม่ได้สิ่งที่เราปรารถนาอยู่แล้ว เออ เพราะว่า การที่เราไปเนี่ยแล้วเราไม่ชอบไม่พึงพอใจ ไม่รู้สึกอยากไปแต่ฝืนใจไป นั่นเป็นเหตุก่อเกิดของความทุกข์ที่จะตามมา ขณะที่เราไปขับรถไปเราก็ไม่มีความสุข ไปนั่งอยู่กับเขาเราก็ไม่มีความสุข เราต้องฝืนยิ้มฝืนหัวเราะทั้งทั้งที่เราเหนื่อย เออ ทั้งทั้งที่เราไม่ชอบสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่คุณกำลังทำกำลัง ปฏิบัติ อืม เราไม่ชอบ เราไม่อยากเห็น เราไม่ชอบ ไม่อยากอยู่ในวงสนทนานั้น หรืออะไรทำนองนั้น ก็ เราก็จะต้องทนทุกข์ เป็นทุกข์ ทุกข์ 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 และสารเคมีแห่งสารพิษอ่ะก็จะหลั่ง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  คือมันมีแต่สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้าเข้าไปอีก และความทุกข์นั้นอ่ะบางครั้งยิ่งถ้าเราสลัดยาก มันก็จะยังคงอยู่กับเราในระยะหนึ่งเลย มันไม่ใช่ว่าเรากลับบ้านจบ ถ้าเราเก่งขนาดนั้นก็โอเค แต่ถ้าเรายังไม่เก่งขนาดนั้น ความทุกข์นั้นจะอยู่กับเราอีกระยะหนึ่งจนกว่ามันจะจางหายไป เพราะฉะนั้นขณะที่ความรู้สึกแย่ๆที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เราเริ่มต้นที่จะไม่ปฏิเสธเขาแล้ว สารเคมี สารพิษแห่งความ สาร สารเคมีแห่งความเป็นพิษก็หลั่ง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  คือผลที่ตามมามันไม่ดีเลยสักอย่าง เพราะฉะนั้น กล้าไปเลย กล้าที่จะปฏิเสธ และก็กล้าที่จะตามใจตัวเอง ตามใจตัวเองคือ ฉันจะกลับบ้านอาบน้ำ นอนพักผ่อน นั่งสมาธิ เล่นกับลูก ทำไปเถอะ มันเป็นสิ่งที่ดี และนั่นมันก็จะเป็นความสุข และมันก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้น เราอย่าลืมนะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตของหลายๆคน ไม่กล้าปฏิเสธคนอื่น อันที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะ เข้าใจ แต่อันที่มันปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไป อันที่มันตามใจได้ ตามใจตัวเองก็ตามใจไป ทำไปเถอะ สร้างความสุขให้ตัวเอง อืม อย่าลืมว่า สุดท้ายเราก็ ตัวคนเดียว อยู่คนเดียว มี ข้างในเราคนเดียว คนอื่นไม่ได้มาร่วมอะไรกับเรามากมาย เพราะฉะนั้น อะไรที่มันดีต่อตัวเองทำไปเถอะ อย่าไปคิดมาก เออ ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไป ตามใจตัวเองได้ก็ทำเลย วันนี้ไม่มีอะไรจะพูด แล้วพูดเรื่องนี้แค่นี้เอง แล้วก็อยากให้ทุกคน มีความสุข อยากให้ทุกคนฝึก ทำการปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ แล้วก็ฝึกที่จะตามใจตัวเองในสิ่งที่เราต้องการ นั่นแหละคือการรักและให้เกียรติตัวเอง และสิ่งดีๆที่มันเป็นความรักและความมีเกียรติมันจะกลับมาหาเราเอง เชื่อสิ มันจะเป็นแบบนั้น ทุกคนลองดูนะ อยากให้ทุกคนมีความสุข ขอส่งต่อความสุขให้ทุกๆคน รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ